สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าประเทศฟินแลนด์ดินแดนเขตขั้วโลกเหนือจ้ะพบกับ Pinja คือเก่า วันนี้ Pinja จะพาทุกคนไปตกปลาค่ะ ตกปลาในทะเลสาบน้ำแข็ง เรามาดูกันค่ะว่า วิถีชีวิตของชาวฟินแลนด์ ตกปลาในช่วงฤดูหนาวเขาทำกันยังไง ไปค่ะ ตาม Pinja มาเลยค่ะ นี่ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเดินทางจ้าไม่ไกลจากบ้านเลยค่ะ เนาะไม่ไกลจากบ้านเลยค่ะ ไปทะเลสาบ วันนี้มีคนขับรถให้จ้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ วิถีชีวิตชาวฟินแลนด์เขาตกปลากันยังไง ในเมื่อทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งหมดแล้วนะคะ รอบที่แล้ว Pinja ก็ได้ถ่ายให้ดูการลากปลาของชาวประมง แต่ตอนนี้ไม่ใช่ของชาวประมงนะจ๊ะ ของชาวบ้านค่ะที่อยากกินปลาในช่วงฤดูหนาว เขาไปทำปลา เขาจะไปเอาปลากันยังไง โอ้โห ไม่มีหรอกที่จะพูดถูกต้องเนาะผิดตลอด เป็นคนที่ผิดเสมอ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวใกล้จะถึงแล้วแหละ เนาะไปจ้า เตรียมอุปกรณ์เต็มหลังรถเลยวันนี้ เนาะไปดูกัน ถึงแล้วจ้า ตอนนี้เรามาถึงแล้วจ้าเนาะมาดูกันค่ะว่า เราเอาอะไรมามั่งเอ่ย เรามาดูกันค่ะว่า เวลาเรามาตกปลาเราเอาอะไรมามั่งเอ่ย นี่เลยค่ะ นี่โอ้โหเห็นเงาภิญญาด้วย อันนี้ก็คือเป็นเก้าอี้นั่งนะคะ ที่นั่งตกปลาเนาะ นี่ก็คือเบ็ด จะเป็นแบบนี้ ส่วนนี้เป็นที่เจาะน้ำแข็งค่ะ ส่วนนั้นเป็นขากล้อง แล้วก็เก้าอี้ค่ะทุกคน แล้วก็จะมีกาแฟนะคะ ภิญญาก็จะชงกาแฟมาด้วย ไป ลุยเลยค่ะทุกคน ลุย ตอนนี้มาถึงแล้วจ้ะทุกคนค่ะ เนาะเรามาดูกันค่ะว่าเขาจะทำกันยังไงเนาะ <laughs> นี่ อ่ะไหนหมุนเลยค่ะหมุนเลย หมุนเลยเนาะ นี่ก็คือการเจาะตอนนี้เรายืนอยู่บนทะเลสาบนะทุกคน ตอนนี้คือเรายืนอยู่บนทะเลสาบน้ำแข็งนะคะ เรามาดูกันค่ะ เรามาดูกันค่ะวิธีเจาะน้ำแข็งเนาะ ต้องใช้แรงนิดนึงนะคะต้องใช้แรงนิดนึงเนาะ ถึงน้ำหรือยังเนี่ยทำไมหนาจังเลยอ่ะ อุ๊ยถึงแล้วทุกคนถึงแล้ว ถึงน้ำแล้ว มีลมด้วย นี่เรามาดูกัน ตอนนี้ถึงน้ำแล้วค่ะ นี่ ถึงน้ำแล้วโอ้โหหนามากนะเนี่ยน้ำแข็งหนามากเลยค่ะ
20 centimeters
ประมาณ20 เซนติเมตร นะคะนี่เราก็จะติด ประมาณ20 เซนติเมตรค่ะทุกคน แล้วเราก็จะตักน้ำแข็งออกมาอย่างนี้เลยค่ะ หนามากทุกคนเนี่ยเวลาเราจะหาปลาเราก็มาอย่างนี้กันละค่ะมาเจาะน้ำแข็งอย่างนี้เลย ทุกคนจ๋านะคะ อ่ะ เอาน้ำแข็งออกค่ะโอ้โหความหนาของน้ำแข็งคือหนามากเนาะ แล้วเราก็จะใช้เบ็ด อันนี้คือเบ็ดตกปลานะคะไปใช้เบ็ดยาวๆไม่ได้นะเบ็ดอันนี้คือเบ็ดตกปลาหน้าหนาวค่ะเบ็ดตกปลาที่ทะเลสาบน้ำแข็งเนาะ มาดูวิธีการตกปลากันจ้ะเดี๋ยวภิญญาทำให้ดูเลย และเราก็นั่งรออย่างเงี้ยค่ะ รอให้ปลากินเหยื่อค่ะทุกคน รอให้ปลากินเหยื่อเนาะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะ เนาะ วิธีเอาปลา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา โอ้บ่แม่นจ้ะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ถ้าเบิ่งเด้อปลาสิกิน ปลาฝรั่งสิกินเบ็ด Pinja บ่จ้ะกว่าสิได้ปลานี่ก็หนาวค่ะ อากาศวันนี้ติดลบเท่าไหร่วันนี้ จริง ๆ แล้วเมื่อเช้าติดลบ 16 องศาค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้อากาศเชิงดีขึ้นมากแล้วค่ะ อากาศประมาณติดลบ 6 องศา ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ โอ้ปลากินยังน้อบัดนี้ เราใช้เหยื่ออะไรเหรอ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเป็นเหยื่ออะไรค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน เอาปลาอะไรดีครับพี่น้อง อยากได้ปลาหยังบอกมา อุ้ย อันหมาหน่อยวิ่งมาหาหรือว่าอีหยังกระต่ายหรือหมาหน่อยเนาะ อ๋อ ก็มีคนมาตกปลาอยู่นะคะ 1 2 3 4 มีคนมาตกปลาอยู่เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่มาแต่เราเนาะ เออ มารอลุ้นกันต่อค่ะ วิธีหาปลาในทะเลสาบ ช่วงฤดูหนาว อุ้ยอุ้ยนั่นปลาสิกินของ Pinja แล้ว เออ ปลาอยู่ใต้น้ำนะคะ ปลาไม่หนาวนะคะ เห็นว่าทะเลสาบแช่แข็งนี้คือปลาไม่หนาวนะคะ ปลาอยู่ได้ ปลาอยู่ในน้ำลึกๆค่ะ ปลาอยู่ในน้ำลึกๆเด้อจ้าเด้อ มาค่ะทุกคนมาลุ้นกันว่า ปลาสิกินบ่เหยื่อ Pinja พุ่นเด้พุ่นเด้ตั้งท่าตั้งท่า เออถ้าเบิ่งเขาสิได้ปลากันบ่ ปลาตัวใหญ่ใหญ่ๆนี่คือเอาไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ อันนี้เพราะเราเจาะรูเล็กๆแค่นี้ก็ได้ตัวเท่าประมาณเท่ากับรูที่เราเจาะนี่แหละเนาะบางคนถามสงสัยไง เออ นั่นแหละค่ะ เรามาลุ้นกันนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ห่อกาแฟมากินพร้อม อันนี้ก็คือคนพามาค่ะ คนพามาเนาะ เออ กาแฟอยู่นู่นแฮปกาแฟนะ darling กาเวีย เออ ทะเลสาบค่ะทุกคนนี่เป็นทะเลสาบ ตอนนี้เรานั่งอยู่ในทะเลนั่นนี่ เรานั่งอยู่ในทะเลเห็นบ่แสงพระอาทิตย์ส่องน่ะ เรานั่งอยู่ในทะเลนะคะ แต่ว่าเราสามารถนั่งได้เพราะว่าทะเลนี่กลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดเลยค่ะเนาะ รถนี่เขามาขับได้บนทะเลสาบด้วยจ้ะ ขับได้วิ่งได้เนาะ เออ <laughs> พี่น้องเอ้ย รอให้ปลากินเหยื่อเนาะจ้ะเนาะ เออ ปลากินเหยื่อ มันก็ลุ้นนานอยู่หรอกรอนานอยู่ค่ะ ทุกคนรอนานอยู่กว่าจะได้ปลาเนาะมันไม่ใช่ได้ง่ายๆหรอกเนาะแต่ก่อนอ่ะ4 ปีที่แล้ว5 ปีที่แล้ว Pinja มาตกปลาทะเลสาบ ก็ได้ปลาบ่อยๆได้เยอะจ้ะเพราะว่าไปกับคนที่เขาคนบ้านนอกเนาะคนที่เขามีบ้านอยู่ติดทะเลสาบนะเขาหาปลาเป็นเขารู้มุมที่มันจะได้ปลาไง เออ แต่อันนี้ <laughs> โอ้มาหาเองจ้ะพี่น้อง เออ มาหาเอาเองเนาะ Pinja ก็ เดี๋ยวมารอดูกันค่ะสิได้บ่ปลาเฮาเนาะ เออ หลายๆคนถามมาเนาะ ปลาอยู่ในน้ำนี่ ทะเลสาบกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดนี่ ปลาขึ้นโผล่ขึ้นมาหายใจยังไงเนาะ ไม่เห็นแสงแดดเลย อันนี้ก็เรื่องจริง ปลาไม่สามารถเห็นแสงแดดได้ค่ะในช่วงนี้เนาะ แต่ถามว่าหายใจยังไง <laughs> โอ้ย ปลาก็หายใจในน้ำแล้วเนาะ ปลาหายใจในน้ำเด้อ เหมือนไส้เดือนนั่นละ ไส้เดือนอยู่แต่ในดินน่ะ หายใจในดินเนาะจ้ะเนาะ หลายๆคนก็สงสัยเนาะจ้ะเนาะ ยังว่าแหละเด็กน้อยก็สงสัยบ่ฮู้ความเนาะ เพราะว่าอย่างว่าแหละ ทะเลสาบเนาะ พอเป็นน้ำแข็งก็แข็งเบิดนี่ เห็นไหม เป็นทะเลหมดเด้นี่ ทะเลใช่หมดเลยนี่ ทะเลเบิดเลยจ้ะ แต่ว่ามันกลายเป็นน้ำแข็งจ้ะเนาะ Pinja สิรอจักหน่อย ห่อกาแฟมากินพร้อมพี่น้อง ห่อกาแฟมากิน ไม่หนาวมาก วันนี้ไม่มีลม ไม่มีลม อากาศติดลบ 6 องศา ไม่มีลม เมื่อเช้านี่ติดลบตั้ง 16-17 องศาน่ะ ตอนนี้เราก็รอค่ะ ทุกคนรอให้ปลากินเหยื่อเนาะ รอก่อน รอสักก่อน มีหมู่อยู่ดอกนุ่น จักผู้ใดดูเขามาตกปลาคือกันจ้ะ เจาะทะเลสาบเนาะ มารอดูว่าจิว่าจังใดปลา อากาศวันนี้ดีค่ะ มีแสงแดดเนาะ ลมไม่ค่อยมีค่ะเนาะ ลมไม่ค่อยมี มีแสงแดด แล้วก็อากาศติดลบ 6 องศา เมื่อเช้านี่ติดลบ 12 เอ้ย ติดลบ 16 องศาพุ้นเด้อเมื่อเช้า หนาว แต่เช้ามืด 22 องศา ลบ 22 องศานั่น แล้วก็มาลบ 16 องศาสายๆ ก็เลยมาบ่ายๆจักหน่อย ติดลบ 6 องศาจ้ะพี่น้อง เนาะ เหมือนอากาศดี เหมือนมีแดด ถามว่าร้อนไหม โอ้ย ไม่ร้อนหรอกจ้ะ หนาวคือเก่าแหละ นี่เห็นบ่ ใส่เสื้อผ้าหลายชั้นนะจะบอกให้ นี่ เพราะว่าถ้ามาทะเลสาบนี่มันจะแบบว่า บางคนก็ถามเนาะ ทะเลสาบคืออะไรเนาะ ทะเลสาบก็เป็นทะเลสาบน้ำ ทะเลสาบน้ำจืดนะคะเนาะ เป็นทะเลสาบน้ำจืด ก็คือเป็นทะเลนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่เป็นทะเลน้ำเค็มไง แล้วก็เป็น โอ้ย ไปดูใน Google เอาเถอะเว้ย บางที Pinja ก็อธิบายไม่ถูกเนาะ บ่แม่นได้ปลาละติข่อยอะ นั่นแหละจ้ะ เป็นทะเลสาบ เป็นแอ่งน้ำใหญ่ๆ ทะเลที่มันไม่ใช่น้ำลึกค่ะ น้ำไม่ลึกเท่าแม่น้ำนะ แม่น้ำนี่น้ำจะลึกมาก แล้วก็ทะเลนี่คือทะเลน้ำเค็มน้ำก็จะลึก แต่ถ้าทะเลสาบน้ำไม่ลึกเท่าไหร่หรอกค่ะ เนาะ เห็นไหม ถึงกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดนี่ นั่นแหละ มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวสิพักกินกาแฟจักหน่อยก่อนเด้อ หิวกาแฟแล้ว ห่อกาแฟมาพร้อมจ้ะ เนาะนี่
No niin äiti, otatko kahvia?
Joo, ota vaan.
Joo.
Coffee จ้ะ coffee
Täällä on jen. Kylmä.
เย็นเย็นอันนี้ coffee ร้อน coffee ร้อน
Oi.
เออ แต่ว่าอากาศเย็น นี่ coffee จ้ะ ทุกคนเอ้ย เบรกกิน coffee ซะก่อน coffee ห่อมาร้อนๆจะใส่ไอ้นั่นมาเนาะ ห่อมากิน อากาศเย็นๆกิน coffee ร้อน ความหนาของน้ำแข็งที่เราเจาะนี่โอ้ยประมาณ 20 เซนติเมตร นี่แหละค่ะ 20 กว่าๆด้วยซ้ำนี่ เห็นความหนาไหม เออ ความหนานี่หนาขนาดเลยค่ะ เนาะที่เราเจาะลงไปเนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วหลายคนที่สงสัยว่ามันไม่ตกเหรอ ไม่ถล่มเหรอ ไม่ถล่มจ้ะ เนาะ ไส้เดือนนี่เป็นไส้เดือนที่เขาเลี้ยงขายนะคะ เขาแช่ตู้เย็นขายค่ะ เขาจะแช่ตู้เย็นขายอยู่ตามพวกร้านขายอุปกรณ์ตกปลาน่ะนะคะ เขามีขายทั้งหน้าร้อนหน้าหนาว ถ้าเกิดใครไม่บ้านใครไม่มีไส้เดือนก็ไปซื้อได้เด้อ หาซื้อได้จ้ะ ไม่แพงหรอก ยูโรเดียว ยูโร2 ยูโรแค่นั้นแหละ ตัวน้อยๆจ้ะไส้เดือนตัวน้อยๆสิละ มีขายจ้ะมีขาย หาซื้อเอาเด้อ วันนี้เราคงจะได้กลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง เอ้ย มื้อนี้บ่ได้ปลาค่ะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆที่ดูจนจบนะคะ จนจบคลิปมีใครดูจบมั่งเอ่ยขอคอมเมนต์หน่อย <laughs> โอ้ยจากคลิปตกปลาทะเลสาบนะจ๊ะเนาะเออ จริง ๆ แล้ววิถีชีวิตของชาวฟินแลนด์นะคะ เราอยู่กันในช่วงฤดูหนาวเนาะก็จะหนาวแช่แข็งอย่างนี้นะคะ หลาย ๆ คนก็เบื่อแหละเนาะไม่แค่เราฝรั่งอะไรก็เบื่อ เวลาที่เขามาตกปลากันอย่างนี้ก็มาเพื่อความ enjoy ความสนุกสนานนะคะ ก็ไม่ได้หวังว่าจะได้ปลาเยอะขนาดนั้นไปกินเนาะจ้ะเนาะเออ เพราะว่าปลานี่เราซื้อได้ตามร้านอาหารนะคะ หรือไม่ก็ตามเก้าป่าก็คือร้านขายปลาเนี่ยจ้ะมันมีขายอยู่จากซูเปอร์มาร์เก็ตมีขายอยู่ แต่ว่าเวลาเขามาตกปลาเขาก็มาตกกันเล่นๆไปสั่นละเออความสนุกสนานเฮฮานะแต่เนาะเออ มีมาตกปลาหลายอยู่บ่ได้มาแต่ Pinja ดอกอยู่นู่นเมื่อเช้านี่ก็มีสี่ห้าคนเนาะอันนี้มาอีกสองคนค่ะเนาะ <laughs> จ้ะ Pinja บ่ได้ปลาคือกันละมื้อนี้หนาวพร้อมจ้ะสิกลับบ้านแล้วเนาะมาเล่าสู่กันฟังเฉยๆค่ะ วิถีชีวิตชาวฟินแลนด์นะคะเนาะในช่วงฤดูหนาวเราทำอะไรเนาะจ้ะเนาะประมาณนั้นก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริง ๆ ที่ติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆ คนที่คอมเมนต์ที่กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ะบ่ฮู้กันว่าทำคลิปหยังนะจ้ะหน้าหนาวมันมีหยังทำนะจ้ะเนาะเว้าพร้อมเล่นพร้อมจ้ะเออ นั่นแหละจ้ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าจ้า